สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมไลฟ์ ครับ
แม่น
ทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง YouTube วัดใหม่ชัยชนะนะครับ
เจ้าพ่อผาแดงครับผม
วันนี้นะครับ วันดีนะครับ วันนี้ท่านพระอาจารย์ได้มา ลมลมสักนะครับ ลมสัก มา ก็เลยพระอาจารย์มาเลยมาแวะ เจ้าพ่อผาแดงนะครับ กับ รับประการ เจ้าพ่อผาแดงนะครับท่านพระอาจารย์ก็ได้มา สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับ พอดีพระอาจารย์มา รับมอบนะครับบ้านอยู่ลมสักนะครับท่านอาจารย์สำเริงนะครับได้มอบบ้าน ถวายบ้านนะครับ หลังไม้ไม้เก่านะครับ ถวายให้แก่วัดใหม่ชัยชนะนะครับ ขากลับครับช่วงขากลับท่านพระอาจารย์ ก็ได้มา แวะเจ้าพ่อผาแดงนะครับ กราบสักการะนะครับเจ้าพ่อผาแดง อยู่ทั้งคู่เลยนะครับ
รัฐบาลนะครับซื้อลอตเตอรี่สำหรับวันนี้นะครับ งวดวันที่หนึ่งมีนานะครับผมมีนา
ครับเป็น
หกนะครับ
เจ้าพ่อผาแดงนะครับ
เองนะครับ แต่ก่อนท่านพระอาจารย์ท่านเคย ธุดงค์ผ่านมานะครับผม
แต่ก่อนพระอาจารย์เคยธุดงค์มาพักอยู่นี่นะครับ
นี้นะครับผม
กับเจ้าพ่อผาแดง สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็แม่นนะครับ
ให้เสี่ยงซิมซี
ให้เสี่ยงโชคนะครับให้ได้เสี่ยงโชค
ให้ตัวเลขเซียมซี
มากับช่องที่สอนนะครับ วันนี้
เพื่อจะนำไป
ซื้อลอตเตอรี่นะครับ
ฉลากกินแบ่ง
เสี่ยงโชคนะครับ ให้พระอาจารย์จับ
งวดวันที่หนึ่ง
เซียมซี
หนึ่งมีนาหกหกนะครับผม
เพื่อจะลุ้น เลขท้ายสามตัวลอตเตอรี่นะครับซื้อลอตเตอรี่ก่อนนะครับเนาะ เป็นสถานที่ที่แม่นนะครับพระอาจารย์ว่าเป็นสถานที่ที่แม่นที่สุดนะครับ
นะครับ
เจ้าพ่อผาแดงนะครับ
ที่ไม่ได้มานะครับผม ก็ให้บุญผ่านทางไลฟ์สดแล้วก็บอกปู่บอกย่านะครับผม
เป็นสถานที่ นะครับ แล้วก็ช่องที่สอนนะครับ
พ่อผาแดง ตั้งนะโมสามจบนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่นะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พอดีครับพอดีขากลับนะครับ
โตวะโต
ผ่านพระอาจารย์แล้วก็ได้มา
กันตะ สังคิ ทิติ
กราบสักการะเจ้าพ่อผาแดงนะครับ
พุทโธนะ
เสี่ยงโชคให้กับสมาชิกนะครับ ผมก็เลยได้นำถ่ายคลิปนะครับ เป็นคลิปนะครับ ไลฟ์สดไม่ได้โมมีคืนนะครับ เจ้าพ่อผาแดง
นะครับผมถวายพร้อมกันแล้วนะครับผมแล้วก็อธิษฐานจิตกันเลยครับแม่นนะครับ
หรือใครที่อยากจะมาสักการะเจ้าพ่อผาแดงนะครับ ก็ มากราบ ไหว้สักการะท่านได้นะครับ อยู่ที่ถนน ลมลมสักนะครับ ลมสักชุมแพนี่นะครับ เส้นเจ้าพ่อผาแดงนะครับ สมาชิกท่านใดที่อยาก มากราบไหว้ขอพรนะครับ เจ้าพ่อผาแดงนะครับ เป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่นะครับ พระอาจารย์ว่าเคยธุดงค์มาพักอยู่นี่นะครับ ก็เลยพระอาจารย์ก็เลยมา ทางผ่านพอดีนะครับพระอาจารย์ก็เลย จอดแวะ กราบไหว้สักการะ ท่านเจ้าพ่อนะครับ ท่านเจ้าพ่อผาแดงนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นเจ้าพ่อผาแดงครับเส้น
กราบไหว้ขอพรท่านได้นะครับ ก็ฟัง ธรรมเทศนาจากท่านพระอาจารย์ นิดนึงนะครับ แล้วก็ ดูเสียงโชคนะครับ เสียงโชค
เจ้าพ่อผาแดงครับ ก็
เสียงโชคเป็น ให้
ขออนุญาต
ขอพรนะครับ
ลงทางยูทูบ
ท่านเจ้าพ่อนะครับ
เจ้าพ่อนะครับผม
พอดีปู่เทพมาเปลี่ยนชุดให้มาเปลี่ยนสบงให้วังสองสามมื้อ
อืม ปูน ครับผม หลวงปู่เดี๋ยวครับมาเปลี่ยนให้ครับ
เออเพิ่นเป็นร่างทรงไอ้เพิ่นเป็นไอ้องค์ปู่ปู่เทพ
โอ
อื้ ม
เจ้าพ่อนะครับแต่งตัวหล่อนะครับโอ
ได้สบงใหม่แล้วกันนะ รอ้
เปลี่ยนชุดใหม่พร้อมนะครับ
จ้าเปลี่ยนเพิ่น
สีทองเหลี่ยมโมงนะ
โอ้บัง
มาเปลี่ยนสบงให้ใหม่กำไล
ครับผม ก็ขอให้ลูกศิษย์ลูก
ครับผม
แขนมาให้
หานะครับ ทางไลฟ์สด
นะครับ
อัฐะ
ช่องยูทูบ
เป็น
ยังไว้
ที่สอนวันวัดโชคดีกันทุกคน
นะครับ
อันเก่าเปลี่ยนเอาไปซักให้ละ
ทุกท่าน เสี่ยงโชคในงวดวันที่หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้
เป็นเจ้าพ่อผาแดงนะครับ
อหลวงปู่
ก็ได้มา
เจ้าพ่อผาแดงผู้ศักดิ์สิทธิ์
เป็น
ศักดิ์สิทธิ์มาก
ครับผม
หลวงปู่สิบานซาหาบันลือนะครับเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์นะครับขออะไรได้หมดนะครับ
เจ้าพ่อ ผาแดงนะครับ
เอานะครับบนไว้เลยนะครับผมทาง ดูทาง YouTube นะครับ ครับถ้าถือรางวัลที่หนึ่งนะครับเด้อเอาผ้าแดงนะครับผม ว่ามัดออกเขาหลวครับนี่ทาง เบิ่งทาง YouTube นะครับผม เจ้าพ่อผาแดงผู้ศักดิ์สิทธิ์ครับแต่งตัวล้อรอครับผม ขออนุญาตนี่กูเบิ่งใกล้ๆเลยครับผม ครับ ทางเย็นทับเลยครับผม
เสียงเซียมซี่
ครับผมเจ้าพ่อผาแดงคุณมาแม่นแม่นนะครับแม่นเนี่ย
เอารางวัลที่หนึ่ง
นะครับมากับท่านพระอาจารย์นะครับ
ครับผมให้พระอาจารย์เป็นตัวแทนให้ครับ
พอดีมาธุระนะครับ ก็เลย
ครับ
ทางผ่านนะครับพระอาจารย์ก็
มา มาจากสักผ่านพระอาจารย์ก็
มากราบไหว้สักการะ
เอาขามา
ท่านเจ้าพ่อพญา
คุณยายคุณยาย
ผาแดงนะครับ
พ่อผาแดง
คุณยายคุณยายอ่าคุณยายจะได้รางวัลที่หนึ่งแล้ว
นี่นะครับ
ซิมซีอ๋อซิมซีไม่อยู่นะครับผม
พระอาจารย์จะ
ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามให้ด้วยนะครับทางช่องยูทูบ
หยิบเซียมซีให้ กับสมาชิกนะครับ
ที่สอนนอนวัดแล้วก็ทางช่องน้องเมย์และก็ทางช่องวัดใหม่ชัยชนะ
เพื่อเป็นแนวทางนะครับเพื่อเป็นแนวทาง เสี่ยงโชคนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเราทำคลิปต่อๆไป
นะครับ
ให้กับทางญาติธรรมเอฟ
ก็อย่าลืมนะครับก็อย่าลืม
ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ
กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ทางช่องวัดใหม่ชัยชนะด้วยนะครับ
เจ้าพ่อผาแดงนะครับผม แม่นที่นี้ครับผม
อีกช่าง ช่องทางหนึ่งนะครับ
งวดนี้แน่นอนดังแน่นอนนะครับ
เพื่อจะได้เป็นแนวทางนะครับ ท่านอาจารย์
ดังแน่นอนงวดนี้นะครับผม
เอาไปเลย
พระอาจารย์
ขอดีๆ
เจ้าพ่อผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับผู้มีหูทิพย์ตาทิพย์
ขอดีๆลูก ขอดีๆอธิษฐาน
ที่สอนนวัด
ให้หนูเรียนเก่ง
จะขอ
นี่นะครับ
บารมีท่านพระอาจารย์เป็นตัวแทนเจ้าพ่อ
ๆให้หนูสุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้แม่หนูรวยๆวันนี้เด้อ
เสี่ยงซิมซี ให้ทางญาติธรรมที่ดูทาง YouTube นะครับผม ให้ได้มีโชค
กราบก่อนนะลูก
มีปัจจัยไปทำบุญใช้ในครอบครัวนะครับ
นี่นะ
อธิษฐานขอพร
เป็นตัวแทนให้ท่านพระอาจารย์
อาจารย์ก็จะกราบไหว้นะครับ
อธิษฐานนี่ลูก
กราบไหว้
อธิษฐาน
เจ้าพ่อนะครับ
ถือที่สอนเดี๋ยวซิมซีกัน ว่าจะพอผาแดงปูมีหูทิพตาทิพย์ปูแม่นดินี่ แม่นเหมือนจับวางเลยเจ้าพ่อ สิบบานสาหาบานลือเด้อเจ้าพ่อเด้อ สีได้มาถวายผ้าแดงจะทางออกรางวัลที่หนึ่ง ผ่านท่านพระอาจารย์ นะครับหรือใครผ่านมาจากกราบเข้ากราบสักการะ หรือไหว้เจ้าพ่อผาแดงผู้ศักดิ์สิทธิ์ ที่ถนนลมสักขอนแก่น ลมสักขอนแก่นนะครับเข้าขอพร ท่านเจ้าพ่อผู้ศักดิ์สิทธิ์ เบิ่งแต่สุดครับมื้อนี้สุดท้องเหลี่ยมมงๆเลยครับรอบนี้
เฮ็ดตั้ง
เปลี่ยนสูตรใหม่นะครับ
เปลี่ยนสุดใหม่ด้วยครับอาจารย์
เด้ เป็นไงเตี่ย
เปลี่ยนสูตรใหม่
เห็นโอ้ยพอดีเลย้
โอ เจ้าของขึ้นรอดเนี่ย
จังหวะรอจังหวะ
มาใช่ไหมอาจารย์ธุดงค์ผ่านมามาก่อนพระอาจารย์พระธุดงค์ผ่านมาพักอยู่ศาลเจ้าพ่อพระแดง
อ๋อ
หลายปีแล้วล่ะ ผ่านไปผ่านมาพระอาจารย์ก็จะแวะมาเยี่ยม
จากเพิ่นอยู่ขอนแก่นเพิ่นมาเปลี่ยนให้
มาเยี่ยมเจ้าพ่อผ่านมาไหนเจ้าพ่อให้เลขนั้นนั่น
ครับ
นับถือ
ตามนี้
ครับผม
มากๆนะคะนับถือหลายค่ะ
อ่าพระอาจารย์เอามาพระอาจารย์เตรียมที
อาจารย์จะให้
ครับพระอาจารย์
เอา
โชคลาภนะครับ ให้กับสมาชิกนะครับที่ได้เห็น
เอา
ได้มาทำบุญร่วมด้วยค่ะ
เสียงเซียมซีนะครับ
เอาเป็นคือ เป็นคือเดี๋ยวไอ้ตัวเล็กเป็นคนโชว์
ค่ะ
พระอาจารย์เป็นคนเขย่า
ครับผม
นะ
ตัวเล็ก
เอาเจ้าพ่อพระแดงก็ให้เจ้าพ่อ
เขียนเขียนให้หน่อยไป
อ่าแดงอำนวยพรชัย
เอาหลักหน่วยก่อน นะครับ เจ้าพ่อให้แม่นเลยท่านพระอาจารย์ท่านได้เป็นตัวแทน
นี่ครับ
ของเจ้าพ่อผาแดงผู้ศักดิ์สิทธิ์
โอ้จะได้มาร่วม
บุญบารมีท่านพระอาจารย์ก็ขอให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับใครที่ดูทาง
ครับผม
YouTube นะครับผม ดูคลิปทิศสอน ให้หยิบไว้เลยเด้อสำหรับลอตเตอรี่นะครับ หยิบลอตเตอรี่ เอาเอาเขียนเขียน
เออ เดี๋ยวกันได้เยอะ
ตัวเลขมา
อ่าตัวเลขไปหยิบลูก
มาแล้วครับได้แล้ว
ตัวเล็กไปหยิบ
เนี่ยหยิบตัวเลขมาจะเขียน
มาหยิบมาลูก
ครับ
หยิบก้ม
อันนี้เป็นหลัก
ลงลง
ลง
ศูนย์
ทานลูกมา
หลักหน่วย
เลขไหนลูก
มาค่ะ
เลขไหนลูก
อ่าไหนตัวไหน
เลขอะไร
ฮะ
พูดดีๆลูก
เท่าไหร่
ว้ายทำไมได้ตรงกับ
เลขสองศูนย์อ่า
เอาอันนี้
ได้ตรงกับ
อันนี้ล่างเถี่ย
ไอ้ปู่ปุ้ย
ล่างครับสองศูนย์ล่างล่างล่าง
เอาล่าง
สองศูนย์นะครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เอา
ล่างเขียนไว้เลยสองศูนย์
เอาเอา
ได้ตรงกันกับที่
เอาล่างนะครับผม
เอา
ว่าองค์
สองศูนย์นะครับ
เอาบน
อ้วนมันมาเปลี่ยนสบงให้
เอาบน
อาเจ้าพ่อให้แล้วนะครับสองศูนย์โอ้เจ้าพ่อแม่นๆเด้อ
ปู นี่เหรอว่า
ให้แม่นๆนะครับก็ขอให้บุญบารมีท่านพระอาจารย์เป็นตัวแทนเจ้าพ่อผู้ศักดิ์สิทธิ์เอ้า
กันกับ เพิ่นมาเปลี่ยนผ้าให้นะ
เอา
ลูกเอ้าข้างล่างข้างล่างเขียนล่างล่างสองศูนย์
ตัวเล็ก
เรียกอะไรจะ
เลขห้า
ห้า
ห้าตัว
อ่าเอาหลัก
เอาทำให้เอกลูก
อ่าหลักหน่วย
ตอนนี้ เอาได้แล้วตัวหนึ่งเอาอีกสองตัว
อันนี้หลักหน่วย อืม
อ่าพ่อปู่จะให้สามตัว
ไป
ค่ะค่ะค่ะ
อ่าก็เลยเอาห้ามาก่อน
ห้า
ห้า
ห้านะครับอันนี้จะเป็นสามตัวบน อันนี้สองตัวล่างได้แล้วนะครับใครที่ดูทางคลิปที่สอนก็
สองศูนย์
เอาลูกตัวเล็ก
ให้หยิบลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับผม
เอา
อาจจะเป็นอะไรนะครับ
ไหนลูก เอาต่อกันเอาต่อต่อ
อ่าต่อเลย
เออ
เลยต่อจากเลขห้า
ห้า
สองแปด
เลย
สองแปดห้าสองแปด
ห้าสองแปดนะครับ
ห้าสองแปด
รอบแรกนะครับได้ห้า ที่สองได้สองแปดห้าสองแปด
อ๋อเอาถ้าถูกแล้วโชคดีเอาผ้าแดงกับดอกไม้แดง
อ่า
ค่ะชอบสีแดง
มาถวาย
ไม่ได้เขียนดีๆเขียนดีๆ
ก็ ผ้าแดงเด้อ
ค่ะค่ะ
คุณยายจะโชคดี
ครับ
ตัวนี้อยู่ข้างบนตัว
เด้อ
ค่ะ
นี้อยู่ล่าง
เอ่อแล้วก็
อืม
ทาง
อ่าเขียนดีๆ
เอฟซีคณะศิษยาศิษย์ทุกคนถ้าเดินทางผ่านมาก็แวะมากราบนมัสการเจ้าพ่อพระแดงเมื่อเมื่อยี่สิบ กว่าปีที่แล้วพระอาจารย์เคยธุดงค์ ผ่านเส้นนี้พระอาจารย์ก็เคยมาพัก แรมปักกด บำเพ็ญภาวนาอยู่กับเจ้าพระพระแดงเวลาพระอาจารย์ผ่านเส้นนี้พระอาจารย์ก็จะแวะมา ถือว่าแวะมาเยี่ยมถ้าแวะมาทีไรเจ้าพ่อพระแดงก็ให้โชคทุกที
อืม
ให้โชคทุกเที่ยวลูกศิษย์ก็รวยทุกครั้งไปครั้งนี้พระอาจารย์ได้มีโอกาสเดินทางมา
อ๋อ
ลมสักก็เลยมาแวะขอพรเจ้าพ่อพระแดงขอขอให้เจ้าพ่อพระแดง จงแผ่บุญบารมีแผ่โชคแผ่ลาภดลดลบันดาลให้คณะญาติธรรมทุกคนให้ทุกคนโชคดีมีชัยถูกหวยรวยเงินหมดหนี้หมดสินและขอให้เจ้าพ่อพระแดงจงมาดลบันดาลให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทุกๆพระองค์จงมีพลามัยอันสมบูรณ์และก็ขอให้เจ้าฟ้าหญิงพัชราภากิติยา ภาจงหายจากการประชวรโดยเร็วที่สุด ก็ขอให้เจ้าพ่อพระแดงจงปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานให้เดินทางอยู่รอดปลอดภัยทุกผู้ทุกคนและให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยมีเงินมีทอง ปรารถนาสิ่งไหนก็ขอให้ได้ดังใจดังปรารถนา ข้าพเจ้าพระอาจารย์ชัยชนะภูริยาโนให้สัญญาว่าเมื่อเดินทางผ่านมาเส้นนี้ก็จะแวะมากราบ มาเวียนมาถวายพวงมาลัยสีแดงแก่เจ้าพ่อเป็นประจำทุกครั้งไป แล้วก็ ขอให้คณะศิษยาศิษย์ได้ทำทุกคนถ้าญาติธรรมทุกคนโชคดี ก็แก้บนไว้
ค่ะ
ก็ให้มา แวะมากราบเจ้าพ่อผาแดงถวายดอกไม้สีแดงผ้าแดงแต่ดอกไม้สีแดงผ้าแดง
ค่ะค่ะ สีแดงค่ะ
ถ้าเป็นเงินใบแดงแดง
ค่ะ
ยิ่งดีอ่า
ขอให้โชคให้
สา
เจ้าพ่อยิ่งชอบจะได้พัฒนา
สาธุ
ค่ะพัฒนา
ให้นี้ให้เจริญ
สาธ
ให้
รุ่งเรือง
ุสาธุนะครับผม
อ่าสืบกันไป
ค่ะ
ขอให้เจ้าพ่อจงอ่าเที่ยวมาขอให้ข้างล่างออก สองศูนย์
สองศูนย์ครับผม
อ่าข้างบนออก
ห้าสองแปดครับผม
ห้า สองแปดโอ้ สาธุสาธุ
สาธุ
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 ข้างล่างสองศูนย์ข้างบนห้าสองแปด
สองแปด
ครับผม
นะครับ
ข้างล่างสองศูนย์นะครับข้างบนห้าสองแปดนะครับ
อ่า ให้มาซิมซี
มาแล้วครับ
ที่เจ้าพ่อผาแดงอันศักดิ์สิทธิ์
หมายเลขเซียมซีของท่านพระอาจารย์ได้
ครับเพื่อนให้เลขแม่นนะครับผมมารอบก้อนกับเขาเต็มๆเลยนะครับผม
เสียงเลขเซียมซีนะครับเป็นรัฐบาลไทยนะครับ ห้าสองแปด
ตอนอาจารย์เตรียมที่
ข้างบนนะครับห้าสองแปด
หลาย
ข้างล่างสองศูนย์นะครับ
ครับ
ที่ท่านพระอาจารย์ได้เสี่ยงเซียมซีขอ
เพราะว่าให้ภาษาแต่ว่า
พรจากท่าน
ครับใครที
ให้
จาก
่
เจ้าพ่อผาแดงนะครับ
ดู
ที่เลยหนึ่ง
นะครับผม
สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับ
ขอให้
อย่าลืมนะครับ
ถูก
กดติดตามกด
รางวัลที่หนึ่ง หยิบลอตเตอรี่นะครับผมห้า
ไลค์นะครับทางช่องวัดใหม่ชัยชนะด้วยนะครับ เป็นแนวทางนะครับรัฐบาลไทยนะครับพระอาจารย์ได้ขอพร
ครับสำหรับคลิปนี้ ก็จะ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ
เจ้าพ่อผาแดงในครั้งนี้นะครับ
ทาง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน
ห้าสองแปดนะครับสองศูนย์
รวยๆปังๆก็อย่าลืมหยิบลอตเตอรี่ไว้นะครับห้าสองแปดสองศูนย์นะครับ
ครับ อย่าลืมอย่าลืมนะครับเด้อ หยิบลอตเตอรี่ไว้นะครับ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่สองก็จะขอจบไลฟ์สดไว้เพียงแค่นี้ให้ทาง
ครับผม
เอฟซีทุกคนทุกท่าน
สำหรับ ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ
หวย รางวัลที่หนึ่ง สวัสดีคร
สำหรับคลิปันี้
บ
ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ